ดีแล้วเองเข้าใจแล้วเองเข้าใจในเรื่องของการแหขัดก็ขัดตามรูปทรงเห็นไหม รูปทรงมันเป็นยังไงก็ก็ขัดตามรูปทรง ตำแหน่งที่มันลงไม่ได้ไม้ขัดมันลงไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะเอาอะไรลงมามาใช้ต่อ เห็นไหมไม้ขัดมันมีหนึ่งสองสามระดับเห็นไหม แข็งกลางอ่อน แข็งกลางอ่อนตอนนี้เราใช้ตัวอ่อนอยู่ถูกไหมมันก็สามารถเข้าได้ทุกหน้า แต่อย่าใช้ฟองน้ำนิ่มนะฟองน้ำนิ่มห้ามเด็ดขาด ฟองน้ำนิ่มใช้ไม่ได้ มันตัดผิวเซลลูไลท์บนสีพื้นไม่ได้ รู้จักเซลลูไลท์ไหม
ไม่รู้จักครับ
เซลลูไลท์เคยเห็นน่องคนไหมน่องเคยเคยเอาจริงๆอ่ะอย่าอย่ามาโลกสวยเลยเคยแอบมองขาผู้หญิงไหมเอาเอาดีๆอ่าแล้วเคยเห็นบางคนที่เขาขาไม่สวยแล้วมันจะเป็นริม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 อ่ะ
เคยครับ อืม
อ่ามันจะเป็นริมริมเหมือนเหมือนผิวมันไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
ย้อยย้อยริมริมอ่ะนั่นน่ะนะเขาเรียกผิวเซลลูไลท์แล้วมันสวยไหม
ไม่สวยครับ
เออนั่นแหละเขาเรียกผิวเซลลูไลท์ เออตรงตรงร่องลงข้างล่างอ่ะเองอ่าเห็นไหมร่องล่างอ่ะเออเองก็เอาฟองน้ำแข็งลงได้เออนั่นแหละ ขัดเหมือนเราแปรงฟันถูกต้องตามลงตามร่องเลยเหมือนเราแปรงฟัน แนวทิ้งดิ่ง นั่นแหละ นะพัฒนาไปทีละ step พี่มีวิธีการอยู่ไม่ต้องห่วง ใจเย็นๆใจเย็นเองได้โป๊อยู่แล้ว เองได้โป๊อยู่แล้วเองได้พ่นอยู่แล้วเองได้ทั้งโป๊ทั้งพ่นทั้งทุกอย่างแหละ เพราะว่าต่อไปพี่เหมางานมาคันหนึ่งพี่ก็จะโยนให้เองทำคนเดียวไปเลย พี่ก็จะสบาย ว่างรอรับตังค์อย่างเดียว โหดไหม
ก็โหดดีนะ
เออ ขัดขัดเป็นแนวทิ้งดิ่งลงไปในร่องเออทิ้งดิ่งลงไปในร่อง ทิ้งดิ่งแนวตรงอ่ะทิ้งดิ่งแนวตรงอ่ะเออ ออกแรงด้วยเดี๋ยวอ่าขัดรถแม่น ไม่ต้องกลัวมันเจ็บรถมันเป็นชิ้นงานเหล็ก
อืม
เออออกแรงดิ โอ้พี่ดูเองขัดทีแม่งลุ้นชิบหาย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บสิแนวไกด์โค้ดมันบอกเราอยู่แล้ว ขอบขอบก็เก็บเก็บบ้างกระดาษทรายล้วงๆตามขอบตามอะไรอย่างงี้
ไกด์โค้ดหายหมดแล้ว
เออไกด์โค้ดหายก็พอเดี๋ยวลูกพี่ เออจะขัดเอาอะไรอีกอะจะเอาให้ทะลุเลยไหม ก็โรยไกด์โค้ดเพื่อเองนี่แหละ บางทีพี่เองพี่ก็บางทีก็โรยมั่งไม่ได้โรยมั่งแต่ที่โรยเนี่ยก็เพื่อเองนี่แหละ มันจะได้มีแนวทาง
ดู
ลำพังพี่เองพี่ก็บางทีพี่ก็ไม่ได้โรย เบอร์อะไร
หกร้อย
เออหกร้อยเนี่ยหกร้อยใช่แล้วเองก็ต้องหมั่นสังเกตผิวไอไอเม็ดสะเม็ดเม็ดกระดาษทรายด้วย เออต้องสังเกตสังเกตเม็ดกระดาษทรายด้วยแม่งไม่ใช่ดูแต่เบอร์ อ่ะเราดูเบอร์เสร็จปุ๊บอ่ะหกร้อยแน่แล้วก็ดูสังเกตดูเม็ดกระดาษทรายด้วยมันยังคมไหมอะไรไหม บางทีไปหยิบหยิบหยิบสามร้อยยี่สิบมาเนี่ยดูผิดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่าเป็นหกร้อยเนี่ยก็สังเกตดูเม็ดกระดาษทรายด้วย เออเก็บตามขอบตามอะไร เดี๋ยวนิดหน่อยเดี๋ยวพี่ไปซ้ำอีก ให้ช่างพ่นเขาพ่นงานเราง่ายๆอ่ะ เออเนียนๆให้เขาพ่นเรางานเราง่ายๆไม่มียุบไม่มีเส้นไม่มียุบไม่มีเส้นเนี่ย เออ นั่นแหละตามขอบ หัดฟังเสียงกระดาษทรายด้วยนะ เสียงกระดาษทรายเบอร์ต่อเบอร์มันจะมีเสียงกระดาษทรายของมันอยู่ อย่างเบอร์สามร้อยสิบเนี่ยมันมีความหยาบกว่าหกร้อยใช่ไหมพอเราลูบหกร้อยไปปุ๊บมันจะมีเสียงเส้นเบอร์หกร้อย เสียงเส้นเบอร์หกร้อยตัดสามร้อยยี่มันจะมีเสียงของมันอยู่ ให้มันสังเกต มันจะลึกไปไหม นี่ขั้น advance เลยนะเว้ย ดีมากเดี๋ยวรูปบานนี้เสร็จแล้วก็ล้างเอาให้เรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ให้เขาพ่นสี โอเคดีมากเป็นพัฒนาการที่ดี